สวัสดีครับ คลิปนี้ก็อยู่กันที่ร้านยำมะม่วงสามรสลุงดำกับป้าพัดนะครับ
อันนี้ แปดสิบ แปดสิบบาท
พิกัดก็อยู่ฝั่งตรงข้ามกับ
อ๋อเป็นร้อยหนึ่งเพิ่มอีกยี่สิบ
สนามเทนนิสเทศบาลเมืองชลบุรี
หนูอาจารย์ไหมลูก ได้ไหมอืม หนูถั่วใส่นี้ ของหนูนะ คนละครึ่งไหมลูก พี่สองช้อนเลยนะ ยายาเผ็ดเผ็ดเผ็ดหนึ่งสองสามช้อนเดี๋ยวขอ
ช้อนสองอัน
เอาเผ็ดกลางนะลูกอันนี้แยก ยำปูกุ้งร้อยหนึ่ง
อันนี้ปูกุ้ง
มะม่วงข้าวโพด
หนึ่งร้อยบาท
ร้อยบาทมะม่วงข้าวโพดแล้วก็แยกแยกเส้น แยกมะม่วงก่อน
กลับบ้านเนาะ
จ้ะ เอาไว้กินกินตอนไหนไม่รู้กินดึกเหรอลูก หนูกินดึกไหมเนี่ย ฮะหนูกินกี่โมงเนี่ย
ประมาณ ทุ่มสองทุ่มประมาณนี้
อ๋อเดี๋ยวค่อยกินเนาะ
มันจะเดินได้มันจะได้เข้าปูเข้าเนื้อดี
อืมเขาจะแยก
เข้าน้ำเข้าอะไร
เขายังไม่กินเลยเขาจะแยก
ก็แยกไปนะ ถ้าไปกินโรงงานก็แยกอย่างนี้เนี่ยถ้าอยู่โรงงานไม่มีตู้เย็นแช่ เขาก็จะแยกแบบนี้ไป ไม่ต้องใส่ตู้เย็นก็ได้ทำกุ้งแล้ว
รัดเลยพี่รัดเลย เอามารัดให้ว่างไหมไม่ทัน คนละครึ่งให้น้องก็ได้ แต่พี่จะมีคนละครึ่ง
เท่าไหร่นะ
อ๋อรับคนละครึ่งด้วย
ร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่ง มันก็จะกินดึกก็ได้กินเที่ยงคืนกินหนึ่งก็ได้ เข้าเครื่อง
ก็สามารถบอกได้เลยเนาะว่าจะทานช่วงไหนนะครับ
จ้ะ
ถ้าอย่างนี้ไม่ใส่ตู้เย็นก็ได้
ใช่
นี่ครับ
กินเที่ยงคืน
ครับ
ครับ
ได้ถึงเที่ยงคืนเลยเนาะ
อืม เราไม่ไม่ใส่ตู้เย็น
ถ้าโดยโดยไม่ใช่ตู้เย็น
โอเคเข้าแล้ว
น้องมันไม่กด
เพราะว่ามันเข้า พริกเข้าเกลือแล้วมันจะไม่เสีย
หนูของหนูปูกุ้งยังกระดองเยอะเหมือนเดิมไหมแล้วก็รสชาติเหมือนเดิมนะไม่เอาหอม เนสใช่ไหม ปูกุ้งนะพี่
กินกระดองได้เหมือนเดิมใช่ไหม
อืมกินได้
แล้วแล้วกินไหมเนี่ย
ช้อนครึ่งหรือช้อนเดียว
ผมเพิ่งถอนฟันมาเลย
ฮะ
ตอนฟันมา
ถอนเมื่อวานนี้เลยแล้วมันกิน
หนูหนู หนู
อะไรไม่ได้เลย
หนูหนูแฟนหนูยังช้อนครึ่งเหมือนเดิมไหม
ครับผม
ยังได้ใช่ไหม
ช้อนช้อนช้อนไม่ถึงครึ่งอะไรประมาณ
นิดนึง
อ่าประมาณเนี้ยครับ
ก็สอง
กินได้
ลองลองก็สอง
เอาปูอย่างเดียว
ไปกินเร็วๆ
เดี๋ยวถอน
ใช่ไหม
มันจะเผ็ดกว่านี้
ฟันเสร็จเดี๋ยวจะมากินเพราะว่า
ว่าหนูเอาปูอย่าง
หืม
ถอนฟันเมื่อวานเนี่ย
เดียวเหรอ
ปูกุ้ง
ครับ
ปูกุ้ง
ครับ
ถอนฟันกรามมามันเลยแบบ
อ๋อใครหนูหรือน้อง
ผมเนี่ยเมื่อวานนี้เลยครับ
อ๋อ ยังยังกล้ากินแบบนี้ไหม ยังกินไหมของป้าที่
เดี๋ยวนี้เราผมไม่
ของของป้าป้าไม่แตะเลยนะ
ที่ผมผอมเลยเหรอ ยำอะเหรอ
เออป้าไม่กินแบบนี้เลย
จริงผมก็ผมก็นานๆทีอย่างเช่นวันนี้เห็นแฟนกินก็อยากนะแต่เมื่อวานนี้ไปถอน
อ๋อก็ได้
กิน
ฟันมา
ได้
ไม่เยอะก็ไม่เป็นไร
ได้ได้อาทิตย์หนึ่ง
เดี๋ยวรอผมฟันดีอ่ะ
อาทิตย์หนึ่งก็กินก็กินบ้างเออ
นั่นแหละผมก็อย่างนั้นแหละแต่ก่อนกินบ่อยยำพวกยำวุ้นเส้นยำ
นะ งั้นก็ไม่ให้กินเลยนะมันเป็นแป้ง
ใช่แต่ก่อนเพราะโซเดียมโซเดียมมันทำให้บวมอ่ะ
ใช่ อ๋อ
จากแต่ก่อนกินใส่น้ำปลาแบบแต่ก่อนกิน
ตำตำเลยนะ
ข้าวคำ น้ำปลาหยอด
ชอบกินกระดอง
ข้าวคำน้ำปลาหยอด
ชอบกินกระดองเยอะ
อย่างนี้เท่าไหร่ครับ
อันนี้เจ็ดสิบ
กระดองมันเยอะเฉย
แต่ว่าเขาแถมกระดองให้ขอกระดองเยอะ
อ๋อ
ขอกระดองเยอะ
อันนี้มันก็เลยมา มันปูปูกุ้งมันเจ็ดสิบอยู่แล้ว จ้ะ
บางคนขอซื้อกระดอง พิเศษกระดองขอซื้อผมว่า
มันกำลังท้องกินตั้งแต่ท้องกินตั้งแต่เล็กๆตั้งแต่เรียนหนังสือ
ไม่ได้ขายกระดองใครอยากได้เยอะก็บอก
จนทำงานแบงค์แล้ว
ใครอยากได้เยอะก็บอกแถมให้
เด็กสองคนนี้ กินนาน
เฉยๆกระดอง
โอ้น่าทานมากเลยครับ
เขา เขาชอบกิน
สำหรับสายปู
กระดอง นั่งแคะกระดองฟินๆเขาบอก
ข้างในมันจะมันเนาะ
<laughs> ใช่มันมัน หลายคนที่ที่บางคนเอ้าลุงขอกระดองด้วยลุงก็เห็นไม่เห็นมีอะไรน่ากินเพราะลุงกินไม่เป็นนะลุงก็คิดว่ามันไม่อร่อยคนก็กินก็อร่อย
ดูไม่กระดองด้วยวันนั้นบางคน
อืม <laughs> อย่างนี้อร่อยอันนี้มันจะอร่อย
กระดองมันหมดก่อนนะ
บางคนชอบเนาะบางคนก็ไม่ชอบ
อ่าครับผม แฟน
บางคนก็เอาน้ำมันใส่แล้วก็ใช้กระดองซดไปเลยแบบนั้นกินไม่เหมือนกัน ก็ไม่เหมือนกัน กินแล้วมันเล่าให้ฟัง โอ้ยนะ
เดี๋ยวนี้เลิกกี่โมงอะฝนตกทุกวัน
วันหยุดเสาร์วันไม่มา
คนรุมกันเต็มหน้าร้านแล้วครับตอนนี้
จะมาทุกวัน
พอแล้ว
ครับ
หนูวันนี้เอาจานไหมลูก วันนี้เอาจานไหม
ไม่เอาก็ได้ป้า
ครับ
ครับ
ขอกระดองด้วย แยกน้ำกุ้งขอปูม้าขอกระดองด้วยนะ ปูม้าประกอบ จ้ะ เจ็ดสิบบาทเลยแป๊บนึงให้ลุงว่างเจ็ดนะ
อย่าลืมนะครับทางร้านรับคนละครึ่งด้วย
กี่ถุงนั่นเหรอ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
เหลือเหลืออีกถุงหนึ่งใช่ไหม
อ่าเพิ่นยับเพิ่นยับเลย
เออแป๊บหนึ่งเหลืออีกถุงหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวป้าป้าขอแยกคิวนะแป๊บนึงนะลูก เดี๋ยวทำให้
เสร็จแล้วเหลือเหลือถุงยำ
ฟังเสียงประกอบนะครับ
แบบนี้อร่อย
กรอบจริงกรอบจัง
อร่อย
เพราะที่ร้านเนี่ยเขาจะเลือกร้านนะครับ วัตถุดิบเนี่ยจะสดๆใหม่ๆเสมอ
ปลากรอบเขาขายดี เขาเอามาทีละ ทีละห้าร้อยโลแป๊บเดียวหมด ร้านเขาประกอบ
เก็บเลยเป็นของใหม่
ห้าร้อยโลนี่แป๊บเดียวเลยเนาะ
เออเขามาทีละห้าร้อยโล
ใช่ ลุงก็ซื้อทีกี่โลนะพี่พี่ซื้อทีกี่โล
แป๊บเดียวหมด ทีละห้าโล
ซื้อทีละห้าโล
ทีละถุงละห้าโล
อย่างนี้คนผลิตผลิตแทบไม่ทันเลย <chuckles>
เออ มาเยอะอยู่
ถ้าถ้าถ้ามันอร่อยมันก็ขายดี
ครับ
แป๊บเดียวหมด
ใช่ไหมล่ะ ก็แบบมันอาจจะต้นทุนสูงนิดนึงแต่มันก็ มันก็ขายดีมันก็ได้เร็ว
นี่ครับลุงเขามาเอากล่องมหาสมบัติแล้วมะม่วงเขาจะเก็บไว้แบบนี้นะครับเก็บไว้ในน้ำแข็ง
ใช่แค่ให้มันกรอบ
ให้ความเย็นเพื่อให้ความสดความกรอบไว้เนาะ
ให้มันสด
ใช่
ถ้าไม่แช่มันก็จะเหี่ยวเร็วมันไม่สด
ครับ
แช่อย่างนี้มันก็จะสด
อุณหภูมิมันต้องเหมาะสมเลยนะเก็บมะม่วงครับถ้าอุณหภูมิไม่เหมาะสมนี่จบเลยเนาะ
เออ เหี่ยวเร็ว
ครับ
เหี่ยวเร็วแล้วก็ไม่อร่อย ถ้าไม่แช่
นี่นะครับเป็นการใส่ใจในจุดเล็กๆน้อย
ส่วนข้าวโพดก็
ถ้าเรา
นู่นตรงนู้นยังร้อนอยู่เลย
ๆครับ
ถ้าเราขายไม่หมดเราก็ใส่ตู้เย็นไว้
ภาพปิดไว้ ให้มันเย็น
มันถึงจะสด
พี่ผลคนนี้ขึ้นให้น้องยังจำใช่ไหม
มะม่วง อะไรนะ
เจ็ดสิบบาท
ก็
ของหนู
ที่ว่าสั่งไว้
จ้ะเดี๋ยวกำลังยำให้เดี๋ยวยำให้ค่ะ ยำเลยนะ
ไม่ไม่ครับไอไอที่ตัวนั้นแฟนสั่งนะครับ
อ๋อคนนี้แฟนหนูเหรออ๋อไม่ว่ามันเหมือนกันเป๊ะเลย
ใช่ครับ อ่า
<laughs> อ๋อโอเค
อืม
<laughs> เขาสั่งไว้แล้วเขาสั่งเพิ่ม
อันนี้จ่ายเป็นเงินโอน
โอเค
เดี๋ยวนะว่าให้ให้เขาให้จ่ายแบบไหนนะ
มีบินมีบินอยู่นั่นเลย
เป็น หนูหนูจ่ายแบบไหนลูกจ่ายรวม
เป็นเงินโอน
จ่ายรวมเหรอ
รวม
อ๋อรวม เจ็ดสิบพี่บอกเร็วๆก็ เจ็ดสิบ ก็จะไม่มีคิดบวกสิใช้เครื่องคิดเลขบวกเจ็ดสิบห้าสิบร้อยเป็นร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบ
แล้วแล้วที่ยำไปด้วยไหมเมื่อกี้
ครับ
อันนั้นเขาจ่ายแล้วนะ
อ๋อก็จ่ายต่างหาก
เออจ่ายต่างหากแล้ว
อันนั้นอ้าวดูของหนูด้วยครบไหมลูก มาเสร็จพอดี ที่ลุงเขาเขาอยู่คนเดียวตอนที่เขาแยกยำเขาเลยไม่ได้รวมไว้
โอ้ฟ้าเนี่ย <laughs> มืดมาหมดเลย
แต่ถ้าปกติต้องเขียนแล้วก็รวมตังค์ไว้เลย
มืดมาหมดเลยฟ้า
ไม่รอดแน่ๆพี่พี่มารถอะไร
มอไซค์ครับ
นั่นดีจัง วันไหนฝนตกก็ขี่มอไซค์มา
ไม่เป็นไรมีชุดกันฝน
อืม อันตราย มัน
ลูกลูกชายขี่บีเอ็มจีเลยสวยเลย
<chuckles>
โอ้
รถแฟนเขา
ขี่รถสวยเลย
ของเขาเป็นมันอะไรนะของเขาไอ
เขาขับ Civic อยู่
ของเขาเออ
อืม
ของเขาฮอนด้า
วันนั้นป้ายแดงไหมวันนั้นมา
ครับ
ใช่
สวยสวยเลย
พี่รับให้หนูแป๊บนึงหนูตักประกอบเพิ่ม ตักประกอบเพิ่มกำลังเดี๋ยวตักถุงใหม่ก็ได้ อันนี้มันสำหรับแยกแยกยำแยกแยกผสม นะ
ทางร้านเนี่ยจะหยุดทุกวันพุธนะครับ ขอหยุดพักผ่อนหนึ่งวัน
ให้พ่อค้าพักบ้างให้แกตื่นแต่เช้า ตื่นเช้าเตรียมของ เอาคนละครึ่งไหมลูก คนละครึ่งที่ห้าห้าสิบบาท เอานะหนูหยิบได้เลยนะ อ่ะอันนี้ของหนูประกอบไปแล้ว
ฮะ แยกเครื่องหมดแล้วใช่ไหมหนู
นี่ค่ะ อันนี้เหรอข้าวโพดเนี่ยเหรอ
ว่าอันไหนอันไหนเป็นแยกก็ระเบิด
นี่ ตัวนี้แหละตัวเมื่อกี้ เป็นแปดสิบของหนูแปดสิบ คนละเก้าสิบ
ปูม้ากุ้งสดมะม่วงข้าวโพดเหรอ
ครับ สีแดง นี่ข้าวโพด ช่วงนี้ลูกค้าจะแยกยำเยอะอยู่
ครับ
บางทีเขายังไม่ได้กินกัน เขาก็จะกินนานได้ บางคนก็แบบ เลิกงานดึกก็ให้เพื่อนมาซื้อให้ก่อนนะ แยกยำ
แต่ยำร้านนี้บอกได้เลยว่าอิ่มแน่นอน
อืม
นี่นะครับ ถ้าแยกไปแบบเนี้ย สามารถเก็บได้
หลายวัน
อ๋อ แบบนี้ได้หลายวันเลย
ใช่หลายวัน
กรุงเทพ
ลูกค้ากรุงเทพเอาไปเป็นอาทิตย์บางทีเขานานๆก็มาก็จะซื้อครบวันเลย
ครับ
กินครบวัน
ก็ แนะนำให้แจ้งลุงกับป้าเนาะ ลุงกับป้าก็จะจัดให้ตามความเหมาะสมนะครับ ว่าจะทานตอนไหน
ไหนวันไหนอะไร
โอเคนะครับก็ฝากกันไว้นะครับกับร้านยำมะม่วงสามรสลุงดำป้าพัด
ข้าวสวยก็ไปโรงงานก็ได้
อ้วนเท่าไหร่นะ
พิกัดก็อยู่ที่หน้าสนามเทนนิส เทศบาลเมืองชลบุรี
เที่ยว
คลิปโดนใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ